ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของเดโมกอร์กอน Stranger Things กันเนาะซึ่งในแบบนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตบางตัวเนี่ย มันก็จะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับเจ้าพวก Stranger Things หรือว่าอสูรเดโมกอร์กอนเนาะมันน่าจะติดเชื้อกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทางนี้เจ้าหมูน้อย มันจะ drop เนื้อเหมือนกันหรือเปล่านะอ๋อ มัน drop เนื้อ แล้วก็ drop วิญญาณของเจ้าเดโมกอร์กอนมาด้วยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาไป craft เป็นชุดเกราะได้นะหรือว่า craft เป็นอาวุธก็ได้
นั่นมันกินได้จริงเหรอ โอ้ยไม่กล้ากินเลยอ่ะ
อันนั้นมันกินไม่ได้ วิญญาณมันเอาไป craft ของพี่เคนแต่ว่าเนื้อหมูว่ากินได้นะ
แต่เนื้อหมูอะดิ มันเป็นเนื้อหมูของเดโมกอร์กอนเลยนะ
มันก็คือหมูนั่นแหละ อุ๊ย แล้วเราก็สามารถค้นพบสมบัติด้วยล่ะ
อุ้ยอะไรนะ
เฮ้ยของดีของดีมี sharpness ด้วย เฮ้ยพี่เคนเรารอดตายแล้วเฮ้ยแต่ว่าต้องระวังนะ ไม่รู้ว่าเจ้าอสูรเดโมกอร์กอนเนี่ยมันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่อะนะ
อย่าบอกนะว่านั่นคือดาบแล้วนะโอ้โห
อันนี้ก็ชุดเกราะเสื้อเกราะพี่เคนลองใส่ดูดี
ไหนลองใส่ดีว้าวอะไรเนี่ย <laughs> มีหัวเดโมกอร์กอนอยู่ตรงหน้าอกด้วย
เฮ้ยเราเจอกล่องอีกใบนึงแล้ว เฮ้ยมันก็เป็นกล่องสมบัตินะ มี diamond ด้วยแหละเฮ้ยมี netherite ด้วยนะ และที่สำคัญวันเนี้ยหลังจากที่เราได้ชุดเกราะของเจ้าเดโมกอร์กอนครบแล้วก็ เราจะไปสู้กับมังกรกันโดยชุดเกราะและอาวุธของเดโมกอร์กอนกันนะ ไปดูซิว่าเจ้ามังกรเนี่ยมันจะทนได้หรือเปล่า ถ้ามันโดนอาวุธของเจ้าเดโมกอร์กอนเข้าไปเนี่ย
อ้าวไงเงือบไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันคืออีวอเกอร์ปะ
น่าดิทำไมตายไวจุง
เฮ้ยดาบเราฟันแรงอ่ะ
โอ้โหยังโหด
โอ้เด้ดูดาบดิอย่างกับตัวอะไรก็ไม่รู้
น่ากลัว
ดาบยังเป็นเดโมกอร์กอนเลยอ่ะเฮ้ยพี่เคน
เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ย Enderman ว่ะ
มันคือตัวอย่างวะเฮ้ยมันคือเอนเดอร์แมน
Enderman เดโมกอร์กอน
แต่มันเหมือนเดโมกอร์กอนมากเลย เหมือนในหนัง Stranger Things มากเลยอ่ะ
แวบไปแล้วอ่ะเฮ้ย
มันวับหนีไปละ
นี่ตัวอะไรอ่ะวิ่งน้องม้า
ม้า น้องม้า
น้องม้าแน่เลยลองขี่ดิยี่ห้ายาฮ
ในโลกนี้มันจะกูลายเป็นพวกอสูรเดโมกอร์กอนหมดเลยนะ
โอ้โหน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยดูหน้ามันสิเห็นแล้วคาวาอี้เลย
อ๋อนั่นดิหมายังตัวสีแดงเลยอ่ะ ดูหัวของน้องดิ ยังเป็นหัวของ Stranger Things เลยอ่ะอันนี้ไก่อะป่ะเนี่ย มันน่าจะเป็นไก่นะไอ้มัน drop เนื้อไก่พี่เคน น้องหมูน้องหมู เดี๋ยวเราต้องเก็บวิญญาณของเจ้าเดโมกอร์กอนให้ได้เยอะๆนะคะ เราถึงจะไป craft เป็นชุดเกราะได้นะ เจอกล่องสมบัติที่แอบซ่อนอยู่ตรงนี้อีกแล้วเอ้ยพี่เคนเรารวยเละแล้วดูดิอุ้ยได้สมบัติเราก็ได้อาวุธมาเพิ่มด้วยแหละ
แต่ละตัวนะเห็นแล้วไม่น่ารับประทานเลย
แล้วบอกไป easy easy มากๆแต่ว่าต้องระวังเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่ต้องกลัวอาวุธเราแรงอยู่เฮ้ยอะ
เฮ้ย ไก่ฟ้าเห็นไก่ฟ้าเปล่าไปแล้ว
เฮ้ยอะ ไม่ใช่ไก่ฟ้ามันคือไก่เดโมกอร์กอน
น่ารักจุงเบย
เฮ้ยเขาว่ามันน่ากินชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยซอมบี้ pig หรือเปล่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยซอมบี้พิกเลยเหรอ
ใช่มันเป็นซอมบี้ pig เดโมกอร์กอน
โอ้ยยังหลอนนะดูหน้ามันดิ
พวกนายทะลุมิติมาหรือเปล่าเนี่ย
มันหมาได้ยังไงเนี่ย
เพราะว่ามันต้องทะลุมิติมาแน่ๆเลยอ่ะพี่เคนแอบนอนหรือเปล่าอ่ะแล้วก็ส่งพลังจิตมันให้มันทะลุมิติกลับมาหาเราหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่อ้อมนะมิน่าละมันถึงทะลุมิติมาหาเราได้เนี่ย
ไม่ใช่หรอกเขาว่านะเราทะลุมิติมาหามันมากกว่าดูดิ
โอ้ไม่นี่มันตัวอะไรอ่ะ
เพราะว่านี่คือโลกของมันนะเฮ้ยพี่เคนมันเหมือนลามะเลยอ่ะ
ใช่เลยเสียงมันเป็นลามะ
ลามะยังกลายเป็นเดโมกอกอนเลยอ่ะดูดิ
<laughs> ลามะยืนสองขา
เฮ้ยสยองอ่ะสยมกึ๋ยน้องแมวเหมียวน้องแมวเหมียวยังกลายเป็นเดโมกอกอนเลยอ่ะ
อุ้ยดูตัวเล็กน่ารักเชียว
นี่น้องหมาป่า น้องหมาป่าก็กลายเป็นเดโมกอกอนเหมือนกัน
สะสมวิญญาณไปนะทุกตัวดับวิญญาณหมดเลย
เฮ้ยมันต้องเอาเยอะๆเพราะว่าเราต้อง craft เป็นชุดเกราะอีกทีนึงอะเนาะน้องหมูขอเนื้อหน่อยนะ
เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว
รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยอะเหมือนเรายังไม่ค่อยได้ออกแรงเลยอะเจอสมบัติอีกกล่องหนึ่งแล้วเราก็จะได้เสื้อเกราะของเดโมกอกอนมา
โอ้โหอย่างเท่ดูดิ
จริงๆเรา craft เองก็ได้นะแต่เดี๋ยวเขาจะ craft ให้พี่เคนนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องหากล่องสมบัติกันเพิ่มก่อนอะเอ้ยเจ้าลามะทำไมลามะมีหางแบบนี้ด้วยอะ
เอ้ยตัวอะไรมาโอ้โหแย่เลยเอ้ยแย่แล้วโกเลมนี่นะ
เฮ้ยฝูงโกเลมเหรอ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ทำไมโกเลมมันตีเราอะเรายังไม่ได้ตีมันเลยอะ
เพราะมันคือเดโมกอร์กอนยังไงล่ะ
เฮ้ยโกเลมกลายเป็นเดโมกอร์กอนไปแล้วอ่ะเขาไม่ได้พิทักษ์ชาวบ้านนะแล้วเขาก็ไม่ได้พิทักษ์เราด้วยเขามาเพื่อฆ่าเราเอเลี่ยนปะเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเลย
เฮ้ยดูข้างหลังดิ อะไรอะน่ะ จริงด้วย
โอ้ดูปากมันดิ
<laughs> น่าเกลียดจุงเบย
ไอ้เขานึกว่าเอเลี่ยนนะเนี่ยมันคือเจ้าเดโมกอร์กอน skeleton ไอ้นี่เขาจะบอกว่าเกราะเนี่ยมันทนสุดๆเลยนะเห็นปะยืนให้ยิงเลยอ่ะโอ้เฮ้ยเกราะของเดโมกอร์กอนใช้ได้เลยพี่เคน
ใส่กรอบปั๊บอ่ะมันรีเลือดทีละ3หลอดเลยนะโอ้โหอย่างโหด
อย่างนี้ต้องกำจัดมันนะพี่เคนจะได้ของ drop ไงก็ดูหลอดเลือดเขาดิหลอดเลือดสีทองเขาอะขึ้นมา2ชั้นเลยนะถามว่าในบ้านน่ะไม่รู้จะมีของอะไรให้เราเก็บหรือเปล่าเราลองไปสำรวจในบ้านดูแม่ถ้าทางจะเป็นบ้านของเจ้าพวกเดโมกอร์กอนนะเฮ้ยแต่เขาเห็นคุณชาวบ้านก็มาขายของแถวนี้เหมือนกันนะพี่เคนเราสามารถ craft ดาบของเดโมกอร์กอนได้ด้วยแหละเฮ้ย attack มันเยอะอยู่นะบวกตั้ง8 attack น่ะ
ทำให้พี่เคนด้วย
แล้วก็ชุดเกราะของเดโมกอร์กอนอ๋อมัน craft แบบนี้เหมือนชุดเกราะปกติเลยนี่พี่เคนเอาลองใช้ดูดิ
ไหนไหนไหนลองดูดี
ไม่ยังไงล่ะไอ้ครบชุดเหมือนเขา
โอ้โหดูหัว <laughs>
โอ้โห พี่เคนกลายเป็นเดโมกอร์กอนไปแล้วอ่ะ
มาให้กินหน่อย
เฮ้ย นี่ถ้าไม่รู้จักการตกใจเนี่ย <laughs> นึกว่าอาสูรเดโมกอร์กอนมาเอง
เอาหัวมากินหน่อย
<laughs> เอ้ยแต่ว่าตัวไม่สูงพอนะตัวจริงมันจะสูงสูงผอมๆเหมือนเอนเดอร์แมนใช่ไหมเฮ้ยพี่เคนเราไปดูป่าแถบนู้นกันบ้างดีกว่านี่ในโลกของเดโมกอร์กอนเนี่ยมันเหมือนใน
เอาให้
Nether เลยนะดูดิพี่เคนไม่มีหมาซอมบี้ด้วยแหละ
น่าเอาหมวกไปประดับฝาผนังบ้านมากเลยเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เหมือนกลีบดอกไม้เลย
มันหลอนมันหลอนเอ้ยเจ้าหมาซอมบี้แต่ว่าเราต้องขี่อยู่นะแล้วแหละกว่าน้องจะเชื่องอะนะ
โอ้โหสีสวยจังเลยอะนี่
โอ้ยเขาเจอกล่องสมบัติอีกกล่องนึงแล้ว
เอาว้าวจะครบแล้ว
อ๋อพี่เคนมันได้ประสบการณ์ใหม่จริงๆอะดูดิ
อุ๊ยอะไรอะน่ะ
ช่างเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายจริงๆนะเนี่ย
กางเกงเหรอ
ใช่เกือบละเหลือหมวกนี่แหละหมวกก็จะได้เป็นหมวกของอสูรเดโมกอกอนมานะถ้าเสียดายพี่เคนมันไม่กินเนื้อมนุษย์เนี่ย
ว้าว ดีแล้ว
<laughs> มันกินเนื้อสัตว์เนี่ย
ถ้ามันกินพวกเราแล้วโหตายแอก
เอ้ยเราไม่ตายหรอกนะดูชุดเกราะของเราสักก่อนสิมันถึกเนี่ยรับรองเลยว่าเจ้ามังกรต้องร้องไห้แน่นอนเขาว่าเขาจะไม่ทำลายคริสตัลมังกรวันนี้นะเขาจะลองชุดเกราะกระดาบนี้ว่ามันแบบโอเคเปล่าอ่ะมันสามารถจะปลิดชีพมังกรได้ก่อนเวลาเปล่าโอเคในรองเท้ามาละรองเท้าเกราะของเดโมกอกอน
อันนี้ก็โหดเกิน มีเล็บด้วย
<laughs> ต้องมีเล็บดิตัวจริงเขาก็มีเล็บนะ
เฮ้ยเอ้าดูทางนู้นนี่ฝูงซอมบี้อ่ะโอ้ยอย่างเยอะเลย
ทำไมสู้ได้ปะแมงมุม
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ
แมงมุมเดโมกอกอน
เฮ้ย <laughs> มันมีอะไรมาข้างหลังเลย
อะเดยมันตีเบาผุดๆไปเลยแหละ
มันแบกกล่องมาด้วย
เดี๋ยวเจอซอมบี้
อย่างเยอะดูดิ
เฮ้ยซอมบี้ยังกลายเป็นพวกเดียวกับเดโมกอกอนเลยอ่ะดูดิซอมบี้พี่ก็ไกลเฮ้ยมันกลายพันธุ์หมดเลยอ่ะโอ้โหเอเลี่ยนนี่แบบว่ามาหมดอ่ะ <laughs> นึกว่าเป็นญาติห่างๆกับเอเลี่ยนนะเนี่ยเฮ้ยพี่เคทางนู้นก็มีระวังตัวด้วยนะเขาไปกันละไปกันละไปหาสมบัติกันโอ้ยเจออีกตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยมันมาขัดขวางเราพี่เคนมันรู้ว่าเราจะไปโดของมันเฮ้ยมันหวงของมันหวงของเฮ้ยแมงมุม
โอ้โห อย่าฟันผิดนะอ้อมหน้าเหมือนพี่เคนอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะฟันอะไรใจเย็นๆนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ ถ้าใส่หมวกนี้ดูแทบไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าไม่ใช่พวกเดียวกันเนี่ย
<laughs> เริ่มเสียวๆแล้ว
<laughs> อยู่ห่างๆกันเข้าไว้นะเจอสมบัติอีกกล่องนึงแล้วโอ้ยตอนนี้เราก็ได้หมวกของเจ้าอสูรเดโมกอร์กอนมาใส่แล้วล่ะเดี๋ยวดิพี่เคนเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ
เออเดโมกอกันมา
แต่ของเขา enchant ของพี่เคนยังไม่ได้ enchant
โอ้โห หน้ายังหลอนเลย
เอ้ยไปสู้กับมังกรเลยเปล่า
ปกติก็หลอนอยู่แล้วนะใส่อย่างนี้ยังหลอนกว่าเดิมอีก
แต่ว่าต้องหาดวงตาเอนเดอร์กันนะไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเจ้าเอนเดอร์แมนแวบๆไปเนี่ยไอพี่เคนเราเจอกล่องสมบัติอีกกล่องหนึ่งแล้วเอ้ยมันมีปีกให้เราด้วยล่ะ
โอ้ว้าว
มีปีกด้วงให้เราใส่ด้วย
โอ้สุดยอด
แล้วสำหรับภารกิจแล้วก็ challenge ของเราในวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเปิดกล่องสมบัติครบกันหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เรายังหากล่องสมบัติเพิ่มไม่เจอเลยอ่ะเอ้ยทำไมม้าสีน้ำเงินน่ะ
อุ้ยสีสวย
มีสีน้ำเงินด้วยเหรอเอ้ยทำไมมันหลอนแบบเนี้ยดูดิข้างหน้าพี่เคนมีกล่องสมบัติอีกเปล่าถ้าเจอกล่องสมบัติบอกเขาด้วยนะ
เฮ้ยในบ้านมันน่าสงสัยนะดูดิบ้านอยู่ตรงกลางอ่ะบ้านเป็นที่ที่เดียวที่เรายังไม่ได้ไปอะเนี่ย
ไปสำรวจในบ้านดูปะเฮ้ย ใช่เป็นความคิดที่ดีพี่เคน
โอ้โหแต่หน้าตาบ้านไม่น่าเข้าไปเลยอ้ำดูดิเออมาอีกแล้ว
เฮ้ย พี่เคนฝูงโกเลมมันมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยหน่วยพิทักษ์บ้านหรือไงเนี่ย
อ๋อมันตีเราโกเลมอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โดนโดน
โอ้ โอ
ไม่นะไม่นะโดนโดน
้ โกเลมโหดมากเลยอ๋อแกแล้วพี่เคนถ้าเราไม่มีอาวุธดีเราคงโดนโกเลมฆ่าตายแล้ว
น่าสิ
เอ้ยอีวอเกอร์ พี่เคนได้โทเทมมาเพิ่มแล้วนะ
ว้าวขอบคุณนะ
เอาเก็บไว้เผื่อๆก็แล้วกันไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องใช้หรือเปล่านะ
นี่มาจับน้องหมากันดีกว่าพี่เคนมีกระดูกเต็มเลย
อุ้ยจับน้องหมาน้องหมามันจะรักเราเปล่าวะ
ไม่ติดเหรอมาพี่เคนจับบ้าง
มันจะเชื่องเปล่าวะ
นี่แน่เฮ้ยมีปลอกคอด้วย <laughs> น้องหมาเดโมกอร์กอน
เฮ้ย <laughs> เราเลี้ยงน้องหมาเดโมกอร์กอนได้ด้วยเหรอ
โอ้น่ารักจุงเบยเฮ้ยดูเขานั่งสิคาวาอี้สุดๆเลย
แต่ว่าน้องไม่เชื่องนะ
โอ้เสียดายเนอะถ้าจะช่วยตีได้ละเจ๋งเลย
ใช่น้องไม่เชื่องแล้วก็น้องไม่เดินตามด้วยแหละไม่รู้ว่าทำไมนะปกติหมาป่ามันจะเดินตามใช่ไหมดูดิน้องไม่ตามอ่ะเหมือนน้องยังไม่เชื่องดีอ่ะไม่เป็นไรน้องคงไม่ใช่หมาป่าจริงๆอ่ะน้องคงจะโดนเดโมกอร์กอนเข้าสิงไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ยกเล่นกัน แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยน้องก็ไม่กัดแล้วแหละเพราะว่าเราเป็นเจ้าของน้องแล้วเราเข้าไปดูในบ้านกันดีมาก
เฮ้ยเราจะเข้าจริงๆเหรอ
แต่บ้านมันต้องมีของให้เราสำรวจดิไปดูเปล่า
อุ้ยดูนี่บ้านมันหลอนจังเลยอ่ะมีกลีบดอกไม้เดโมกอร์กอนอยู่ข้างบนหลังคาด้วยอ่ะ
มันคือบ้านของอสูรเดโมกอร์กอนเหรอเพราะมันอยู่แบบนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
นี่ไงมันออกมาจากบ้านเนี่ยเอ้ยมาแล้วมันอยู่ในบ้านนี้จริงด้วย
เฮ้ยระวังพี่เคนอสูรเกิดอีกแล้ว เฮ้ยอสูรหรือ Predator เนี่ยดูไกลๆนี่เหมือน Predator เลยนะ
เริ่มสงสัยแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยกล่องสมบัติเฮ้ยในบ้านก็มีกล่องสมบัติให้เราเก็บด้วยล่ะ
โอ้โหว้าวเกือบครบแล้วเกือบครบแล้ว
เกือบแล้วพี่เคนเหลือแค่2กล่องเฮ้ยต้องระวังหน่อยนะในนี้มันมีหลุมมีบ่ออยู่ข้างล่างด้วยแหละเอ้ยดูดิพี่เคนมันคือ stronghold
เฮ้ยไหน
ลองไปดูดิ
มีหน้าล่ะนี่ไงพวกเดโมกอร์กอนออกมาจากรูนี้นี่เองอะดูดิ
ลองไปดูกันนี้
มันออกมาจากใต้ถุนบ้านน่ะ
มีของให้เราเก็บเปล่า
โอ้โหนี่มาถึงรังมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาเจอกล่องสมบัติเพิ่มด้วยแหละ
เฮ้ยคนลุก
เฮ้ยเก็บกันโหของเพียบเลย
เย้ ครบแล้ว11กล่องใช่โย
เฮ้ยมีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิของดีๆทั้งนั้นเลยของแร่ๆทั้งนั้นเลย
อ้อมจะไม่เอาเลยใช่ไหมให้พี่เคนหมดเลยใช่ปะ
อันน่าเดี๋ยวแบ่งกันนะเฮ้ยเขาเจอดวงตาเอนเดอร์แล้ว
ได้เวลาไปถล่มรังเจ้าเดโมกอร์กอนกันแล้ว
พี่เคนไปตบมังกรเล่นกันดีกว่า
<laughs> ไปเลยชเวฟ
ฮะพี่เคนโดนกันเลย
ยาฮู
มาถึงแล้วโลกมังกร
โอ้โหแล้วเราจะไหวเหรออ้อมเรามีของพี่กี่อย่างเองนะธนูก็ยังไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ยดูเลือดเรากันดี <laughs> ไม่ถ้าไม่ต้องใช้ธนูหรอกมั้งเพราะว่าเขาจะไม่ทำลายคริสตัลมังกรก็จะดีนะแล้วลองฆ่ามังกรจริงๆอ่ะ
ไหนลองดูดี
เพราะว่าดาบเราแรงเหมือนกันนะลองดูเปล่า
เดี๋ยวเจ้ามังกรบ้าพวกเรามาเล่าโห Enderman เต็มเลย
เฮ้ยอ่ะเอ้ยดูดิฟันทีสองที Enderman แล้วก็ตายแล้วอ่ะ
ว้าวสุดยอด
เฮ้ย Enderman drop เหล็กด้วยเหรอ
อุ้ยแปลกจุงเบย Enderman บางตัวมันก็ดับท้องเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยทำไม Enderman drop เหล็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหกระแทกหน้าเลยเฮ้ยไอ้เจ้ามังกรบ้าอย่างนี้ดิโอ้ไม่แน่จริงนี่นะ
มังกรเกือบสู่ขีดละนิดเดียวก็จะตุยเย่แล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่แหละนี่แหละไอ้แหละเอาแหละนี่แหละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิ
ไอ้ เจ้ามังกรเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ เดี๋ยว อีกดาบเดียวพี่เคนเฮ้ยโดนพิษมังกรไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะดูดิ
นี่แน่นี่ฟาดหัวฟาดหัว
เดี๋ยวรอมันลงอีกรอบนะไปฮิวเลือดอยู่
เสียดายนะ Ender Dragon นี่มีหัวเดโมกอร์กอนน่ะ <laughs> เฮ้ย
<laughs> นั่นน่ะดิอยากฮิวก็ฮิวไปเลยไม่นะ
นี่แน่เรียบร้อย
เฮ้ยในที่สุดเดโมกอร์กอนก็เอาชนะเจ้ามังกร The End ได้แล้ว
สุดยอด
วู้ฮู้ เอ้ยเลเวลเลเวลโห easy อะพี่เคน
ว่าแต่ว่าพวกเรากลายเป็นหนึ่งในเดโมกอร์กอนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรากลายเป็นลูกน้องของเดโมกอกอนไปแล้วล่ะตอนเนี้ย
โอ้ไม่
ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกของอสูรเดโมกอกอนไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ map แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออย่าเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย